สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็อยู่กับโปรแกรม System Post ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนเรานะคะจะมาพูดถึงค่ะการซื้อของเข้ามาในสต็อกนั่นเองค่ะ ขั้นแรกนะคะเมื่อเข้ามาในโปรแกรมแล้วค่ะ เรานะคะไปที่เมนูในส่วนของแอดมินค่ะ หลังจากนั้นนะคะมาที่รายการซื้อสินค้าเข้าสต็อกค่ะ โปรแกรมนะคะมันจะให้เราค่ะใส่ข้อมูลต่างๆเลยนะคะ ตั้งแต่ในส่วนของวันที่นะคะ เลขที่เอกสารและที่สำคัญนะคะก็คือว่าใส่ในส่วนของร้านค้านะคะ ที่เราเนี่ยซื้อสินค้าเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสต่างๆนะคะ แต่ถ้าหากนะคะลูกค้าต้องการที่จะเพิ่มร้านค้าหรือว่าบริษัทเข้าไปนะคะ สามารถคลิกที่สัญลักษณ์บวกด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็สามารถใส่ข้อมูลบริษัทติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นชื่อบริษัทที่อยู่จังหวัดต่างๆนะคะ เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้สามารถใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อใส่ข้อมูลต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ลงมาด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ กดเก็บข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะคะ หากต้องการจะเพิ่มรายการใหม่นะคะ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะคะ โดยรหัสเนี่ยโปรแกรมมันจะรันให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ โอเค กลับไปสู่เมนูหลักค่ะ เมื่อเราได้ร้านค้าแล้วนะคะ เราก็เลือกเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ มาในส่วนของสินค้าที่เราซื้อเข้านะคะ สามารถคลิกค้นหานะคะ ชื่อของสินค้าได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์ค้นหาชื่อก็ได้นะคะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็เลือกสินค้าขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ราคาจำนวนที่ซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ โปรแกรมค่ะคำนวณเงินรวมให้อัตโนมัตินะคะ ที่สำคัญยังมีในส่วนของอัตราภาษีนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถกำหนดได้นะคะ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราลองยกตัวอย่างนะคะ ให้ทุกคนดูก่อนนะคะ อ่า โปรแกรมมันก็จะคำนวณเงินภาษีให้อัตโนมัติเลยนะคะ ข้อมูลต่างๆเสร็จเรียบร้อยค่ะ กดเซฟเก็บข้อมูลด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า ที่สำคัญเลยค่ะทุกคน เรานะคะ อย่าลืมใส่ในส่วนของเลขที่เอกสารค่ะ ไม่นั้นก็จะไม่สามารถกดเก็บข้อมูลได้นะคะ เมื่อข้อมูลต่างๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กดเก็บข้อมูลด้านล่างได้เลยนะคะ โอเค แล้วเรานะคะก็สามารถมาดูข้อมูลนะคะ ที่เราบันทึกไว้ทั้งหมดนะคะ โดยที่กดปุ่มข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ได้เลยค่ะโดยเรานะคะสามารถกำหนดวันนะคะ ที่เราเนี่ยต้องการจะดูข้อมูลนะคะ ย้อนหลังได้เลยนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะก็เป็นในส่วนของข้อมูลนะคะ รายการซื้อสินค้าทั้งหมดนะคะ เราสามารถมาตรวจสอบได้ตรงนี้เลย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับในส่วนของการซื้อสินค้าเข้านะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของรายงานภาษีซื้อนั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ มากำหนดวันก่อนค่ะ ว่าต้องการอยากทราบข้อมูลนะคะ จากวันไหนถึงวันไหนนะคะ สามารถกำหนดไปได้เลยนะคะ เมื่อเราเลือกวันที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเลือกในส่วนของบริษัทหรือว่าร้านค้านะคะ ที่เราซื้อสินค้าเข้ามาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดพิมพ์รายงานได้เลยนะคะ เราก็จะได้รายงานสรุปการซื้อนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ สามารถนะคะสั่งพิมพ์ออกมาเป็นเอกสารได้ด้วยนะคะ โดยกดที่ปริ้นได้เลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับในส่วนของการซื้อสินค้าเข้าสต็อกนะคะ แล้วก็การดูรายงานสรุปการซื้อสำหรับโปรแกรม System Post ค่ะ
BKRENT มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ